หลวงพ่อชาสุภัทโท อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองป่าพง ผู้ก่อตั้งวัดป่านานาชาติจังหวัดอุบลราชธานี เป็นพระวิปัสสนาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดรูปหนึ่งในประเทศไทย ผลงานการเทศน์การสอนของท่านได้รับการแปลออกสู่ภาษาต่างประเทศมากมาย จนอาจกล่าวได้ว่าท่านเป็นพระวิปัสสนาจารย์ชาวไทยที่มีลูกศิษย์เป็นชาวต่างชาติมากที่สุดก็ว่าได้ การสอนชาวต่างชาติของท่านนั้น ท่านไม่ได้สอนโดยใช้ภาษาอังกฤษโดยตรงแต่ท่านสอนโดยใช้ภาษาธรรมในแบบฉบับของท่านเอง คำว่าภาษาธรรมหมายถึงการสอนโดยการพาลูกศิษย์ฝรั่งลงมือทำด้วยตนเอง อย่างที่ศัพท์วงการศึกษาเรียกว่า learning by doing โดยไม่เน้นการอ่านหนังสือแต่เน้นการอ่านใจเป็นสำคัญ วันหนึ่งท่านสั่งให้ลูกศิษย์ฝรั่งคนหนึ่งยกไม้ท่อนหนึ่งขึ้นมา บอกให้ถือค้างไว้ แล้วถามว่าหนักไหม ลูกศิษย์ตอบว่าหนักมากขอรับ ท่านจึงถามต่อว่าถ้าหนักแล้วเธอถือเอาไว้ทำไม ลูกศิษย์เข้าใจได้ทันทีว่าท่านต้องการสอนเรื่องการปล่อยวางนั่นเอง คมธรรมประจำวันนี้ก็คือทำอันใดก็ไร้ค่า หากไม่นำมาสู่การลงมือทำ